บางครั้งในชีวิตของเรา เรามักพยายามควบคุมสิ่งต่างๆรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นคน เหตุการณ์ หรือแม้แต่ผลลัพธ์ของสิ่งที่เราทำ แต่เมื่อเรายิ่งพยายามยึดจับสิ่งเหล่านั้นไว้ หัวใจกลับยิ่งเต็มไปด้วยความกังวล ความเหนื่อยล้า และความทุกข์ที่ไม่สิ้นสุด เหมือนกับเรากำลังพยายามแบกก้อนหินหนักไว้บนบ่า ทั้งที่จริงแล้ว เราไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นเลย ลองพิจารณาดูให้ดี บางสิ่งในชีวิตนี้ไม่เคยอยู่ภายใต้การควบคุมของเรา ไม่ว่าจะเป็นความคิดของคนอื่น การตัดสินใจของเขา หรือแม้แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ต่อให้เราจะคิดวนไปมาสักเท่าไหร่ หรือพยายามบังคับให้มันเป็นไปตามที่ใจเราต้องการเพียงใด สุดท้ายมันก็ยังคงเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันอยู่ดี เหมือนสายลมที่พัดไปตามทิศของธรรมชาติ ไม่มีใครบังคับทิศลมได้ เราทำได้เพียงเรียนรู้ที่จะยอมรับมัน เมื่อเรามองเห็นความจริงข้อนี้ ใจเราจะเริ่มผ่อนคลายลง เราจะเริ่มเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่ต้องเป็นไปตามแผนของเรา และไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบแทนโลกทั้งใบ บางครั้งการปล่อยวาง ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือความกล้าหาญที่จะยอมรับว่า ฉันไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่าง การปล่อยวางจึงเปรียบเสมือนการวางก้อนหินหนักๆลงจากบ่า และเมื่อเราวางลงได้ หัวใจเราจะเบาสบาย โล่งโปร่ง และมีพื้นที่มากพอที่จะหันกลับมามองเห็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต นั่นก็คือ ตัวเราเอง เรามักลืมไปว่าในการพยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเป็นไปอย่างที่หวัง เรามักละเลยการดูแลตัวเอง เรามักมอบพลังทั้งหมดให้กับโลกภายนอก แต่กลับลืมถามตัวเองว่า วันนี้เราได้รักและเมตตาตัวเองมากพอหรือยัง เราได้ให้อภัยตัวเองบ้างหรือไม่ เราได้พักใจและกอดตัวเองอย่างเข้าใจบ้างหรือเปล่า การหันมารักตัวเองไม่ได้หมายถึงความเห็นแก่ตัว แต่คือการมอบความอ่อนโยนให้กับหัวใจ ที่อาจเหนื่อยและอ่อนล้าจากการพยายามแบกรับโลกทั้งใบ การรักตัวเองคือการรู้จักเคารพความรู้สึกของตัวเอง รู้ว่าตอนไหนเราต้องพัก ตอนไหนเราต้องปฏิเสธสิ่งที่ไม่เหมาะสม และตอนไหนที่เราควรยิ้มให้กับความเล็กน้อยในชีวิต แม้เพียงการได้หายใจอย่างสงบในเช้าวันใหม่ เมื่อเรารักตัวเอง เราจะไม่พยายามบังคับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมมากเกินไป เราจะรู้จักเลือกปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ และเก็บรักษาเฉพาะสิ่งที่ทำให้หัวใจเราเติบโต ยิ่งเราปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้มากเท่าไหร่ เรายิ่งมีอิสระมากขึ้นเท่านั้น และอิสระนั้นเองที่จะเปิดทางให้เรารักตัวเองได้อย่างแท้จริง เมื่อเราพูดถึงการปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ หลายคนอาจสงสัยว่า ถ้าเราปล่อยไปหมด แล้วเราจะไม่กลายเป็นคนที่ไม่สนใจอะไรเลยหรือ แต่แท้จริงแล้วการปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการทอดทิ้ง ไม่ได้หมายถึงการไม่รับผิดชอบ หากแต่เป็นการรู้จักแยกแยะ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรใส่ใจและลงมือทำ และอะไรคือสิ่งที่เกินกำลังและไม่ใช่หน้าที่ของเรา ลองสังเกตดูว่า เวลาที่เราพยายามควบคุมสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม สิ่งที่เกิดขึ้นคือความเครียดและความทุกข์ ยิ่งเราดึงเชือกให้แน่นขึ้น เชือกก็ยิ่งบาดมือเราเจ็บมากขึ้น จนสุดท้ายเราก็หมดแรง แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะผ่อนเชือก หรือปล่อยเชือกนั้นไป ความเจ็บปวดก็จะคลายลงเอง ชีวิตก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราอยากควบคุมทุกสิ่ง เราก็จะเหนื่อยไม่รู้จบ แต่ถ้าเราปล่อยให้บางอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ใจเราก็จะสงบมากขึ้น การหันกลับมารักตัวเองจึงไม่ใช่เพียงแค่การพักผ่อน หรือดูแลร่างกาย แต่ยังหมายถึงการรู้จักโอบกอดหัวใจของตัวเองด้วยความเข้าใจ บางครั้งเราโทษตัวเองมากเกินไป ตำหนิตัวเองเกินความจริง ทั้งที่ความผิดพลาดก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ การรักตัวเองคือการกล้าที่จะให้อภัยตัวเอง กล้าที่จะบอกกับตัวเองว่า ฉันก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง ที่ยังเดินทางอยู่บนเส้นทางแห่งการเรียนรู้ และเมื่อเรามีเมตตาต่อตัวเอง เราก็จะมีพลังที่จะมอบเมตตานั้นให้กับผู้อื่น การปล่อยวางจึงไม่ใช่การปิดกั้นหัวใจ แต่กลับเป็นการเปิดพื้นที่ในหัวใจให้กว้างขึ้น เพราะเมื่อเราไม่แบกภาระที่เกินกำลัง เราก็มีแรงเหลือพอที่จะยิ้ม ที่จะรัก และที่จะใช้ชีวิตอย่างเบาสบาย ความรักตัวเองในเชิงลึก ยังหมายถึงการให้คุณค่ากับสิ่งเล็กน้อยในชีวิต เช่นการได้อยู่กับปัจจุบัน การได้ใช้เวลากับสิ่งที่เราชอบ หรือแม้แต่การเงียบเพื่อฟังเสียงหัวใจของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนเล็กน้อย แต่กลับเติมเต็มความสุขให้กับเราได้มากมาย และยิ่งเมื่อเราปล่อยสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราก็จะยิ่งเห็นคุณค่าของปัจจุบันชัดเจนขึ้น ถ้าเราจะเริ่มต้นฝึกใจให้ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และหันมารักตัวเองอย่างแท้จริง เราอาจเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด เพราะการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆมักเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆเสมอ สิ่งสำคัญคือการทำให้หัวใจเราเรียนรู้ทีละน้อย ให้มันค่อยๆเบาลง ไม่ใช่บังคับให้ปล่อยในทันที ขั้นแรกคือการยอมรับความจริง เราต้องยอมรับว่าในโลกนี้มีหลายสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของเรา และไม่ใช่สิ่งที่เราจะกำหนดได้ เช่นความคิดของคนอื่น คำพูดที่เขามีต่อเรา หรือเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว เมื่อใจยอมรับได้ว่า นี่คือสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ความทุกข์ก็จะเบาลงทันที เพราะเราไม่ต้องไปต่อสู้กับสิ่งที่สู้ไม่ได้ ขั้นต่อมาคือการฝึกหยุดคิดซ้ำกับสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ หลายครั้งที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะเรื่องจริงที่เกิดขึ้น แต่เพราะเราเอามันมาเปิดดูซ้ำๆในหัว ราวกับเรากำลังดูหนังเรื่องเดียวกันวนไปไม่รู้จบ การฝึกปล่อยวางในทางปฏิบัติจึงเริ่มจากการสังเกตตัวเองว่า ตอนนี้ใจเรากำลังคิดเรื่องเดิมซ้ำหรือไม่ ถ้าใช่ ให้ค่อยๆพูดกับตัวเองว่า พอแล้ว มันผ่านไปแล้ว แล้วหายใจลึกๆกลับมาอยู่กับปัจจุบัน จากนั้นคือการหันมามอบสิ่งดีๆให้หัวใจของตัวเอง เพราะหัวใจที่เหนื่อย จากการพยายามควบคุมโลกภายนอก ต้องการการพักผ่อนและการเยียวยา เราอาจทำสิ่งเล็กๆที่ทำให้เรายิ้มได้ เช่นฟังเพลงที่ชอบ อ่านหนังสือที่เติมพลัง ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ หรือแม้แต่การนั่งเงียบๆเพื่อฟังเสียงลมหายใจของเราเอง สิ่งเหล่านี้คือการบอกกับตัวเองว่า ฉันก็สำคัญ ฉันก็สมควรได้รับความรักเช่นกัน การรักตัวเองยังหมายถึงการตั้งขอบเขตที่ชัดเจน รู้จักบอกไม่กับสิ่งที่ทำร้ายใจเรา ไม่ฝืนใจเพื่อทำให้คนอื่นพอใจตลอดเวลา เพราะถ้าเราพยายามเอาใจคนทั้งโลก สุดท้ายแล้ว เราจะเสียหัวใจของเราไปเอง การตั้งขอบเขตจึงไม่ใช่ความเย็นชา แต่คือความรับผิดชอบต่อหัวใจของตัวเอง เพื่อให้เรายังเหลือพลังที่จะใช้ชีวิตต่อไปอย่างสงบ เมื่อเราค่อยๆฝึกแบบนี้ เราจะเริ่มเห็นว่าการปล่อยวางไม่ใช่เรื่องยากเกินไป และการรักตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวเลย มันคือการคืนอิสระให้กับชีวิต คืนความสงบให้กับหัวใจ และคืนความหมายให้กับการมีชีวิตอยู่ เมื่อเราค่อยๆฝึกจนปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ได้จริง และหันกลับมารักตัวเองอย่างแท้จริง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงจะปรากฏชัดเจนทั้งในใจและในชีวิตประจำวัน เริ่มแรกคือความสงบในใจ เราจะไม่รู้สึกเหนื่อยกับการพยายามบังคับโลกให้หมุนไปตามที่เราต้องการอีกต่อไป เพราะเราเข้าใจแล้วว่าโลกภายนอกนั้นเป็นไปตามเหตุปัจจัย ส่วนที่เราทำได้คือการเลือกท่าทีของใจเราเอง ใจที่สงบจะนำมาซึ่งพลังใหม่ เหมือนน้ำที่เคยขุ่นมัวเพราะการกวนให้ปั่นป่วน แต่เมื่อเราหยุดกวนมัน น้ำก็จะค่อยๆใส และเมื่อมันใส เราก็มองเห็นทุกสิ่งรอบตัวได้ชัดเจนขึ้น การปล่อยวางจึงไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการคืนความชัดเจนให้กับชีวิต ทำให้เราตัดสินใจเรื่องต่างๆได้อย่างมีปัญญาและไม่เร่งรีบ อีกสิ่งหนึ่งที่ตามมาคือ ความเบาสบาย เพราะก่อนหน้านี้เราอาจแบกทุกอย่างไว้ในหัวใจ ทั้งคำพูดของคนอื่น ทั้งความผิดพลาดที่ย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ ทั้งความกลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะวางสิ่งเหล่านั้นลง เราจะรู้สึกเหมือนมีพื้นที่ว่างในใจ พื้นที่ที่เคยเต็มไปด้วยความกังวล กลับกลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความอิสระ และเมื่อเราเริ่มรักตัวเองจริงๆ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็จะเปลี่ยนไปด้วย เพราะคนที่รักตัวเองเป็น จะไม่คาดหวังให้คนอื่นมาทำหน้าที่เติมเต็มชีวิตของเรา แต่เราจะเลือกแบ่งปันความรักและความเมตตาไปสู่คนรอบตัว ความสัมพันธ์จึงเบาขึ้น ไม่เต็มไปด้วยการเรียกร้อง แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความอบอุ่น การรักตัวเองยังทำให้เรามีแรงที่จะดูแลสุขภาพกายและใจอย่างเหมาะสม เราจะไม่ฝืนจนเกินกำลัง จะรู้จักพัก จะรู้จักให้เวลากับตัวเอง และยิ่งทำเช่นนั้น เราก็จะยิ่งแข็งแรง พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ชีวิตนำมาให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ สิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุดก็คือ เมื่อเราปล่อยวางและรักตัวเอง เราจะค้นพบความสุขที่เรียบง่าย ความสุขที่ไม่ต้องรอเงื่อนไข ไม่ต้องรอการยอมรับจากใคร แต่เกิดขึ้นเพียงเพราะเราได้อยู่กับปัจจุบัน และรู้สึกพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ตรงหน้า นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริง มีเรื่องเล่าที่สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่า การปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และการหันกลับมารักตัวเอง สามารถเปลี่ยนหัวใจของคนเราได้อย่างไร ครั้งหนึ่งมีชายหนุ่มผู้หนึ่ง เขาเป็นคนที่พยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ภาพลักษณ์ของตัวเอง เขามักกังวลว่าคนอื่นจะมองเขาอย่างไร และพยายามควบคุมทุกสิ่งให้เป็นไปตามที่เขาต้องการ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือความเหนื่อยล้า เพราะไม่ว่าพยายามมากเท่าไหร่ คนรอบข้างก็ยังคงมีมุมมอง และการกระทำที่เขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ วันหนึ่ง หลังจากผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาได้ยินคำพูดง่ายๆจากผู้เฒ่าคนหนึ่งว่า เจ้าพยายามจับสายลมเอาไว้ แต่ลมไม่เคยเป็นของใคร เจ้าทำได้เพียงยอมให้ลมพัดผ่านตัวเจ้า แล้วเดินต่อไป คำพูดนี้เหมือนเปิดประตูใหม่ในใจเขา เขาเริ่มเข้าใจว่าที่แท้จริงแล้วเขาไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งรอบตัว แต่ทุกข์เพราะเขาพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ หลังจากนั้นเขาจึงค่อยๆฝึกปล่อย ฝึกไม่ยึดติดกับความคิดของคนอื่น ฝึกยอมรับว่าความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบแต่คือครู และฝึกที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ในการทำสิ่งเล็กๆที่ทำให้หัวใจอุ่นขึ้น เช่นนั่งฟังเสียงนกร้องในยามเช้า เดินเล่นในสวน โดยไม่คิดอะไร หรือเขียนบันทึกเล็กๆเพื่อขอบคุณตัวเองที่ยังพยายามอยู่ทุกวัน ไม่นานเขาก็พบว่าหัวใจที่เคยหนักกลับเบาขึ้น ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็ดีขึ้น โดยที่เขาไม่ต้องพยายามบังคับใคร เพราะเมื่อเขารักตัวเอง เขาก็ไม่เรียกร้องให้ใครมาเติมเต็มชีวิตให้เขา เขามีความสุขได้ด้วยตัวเอง และพร้อมจะแบ่งปันความสุขนั้นให้ผู้อื่น เรื่องเล่านี้สะท้อนว่าการปล่อยวางไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการคืนอิสระให้หัวใจ และการรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่คือการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้ชีวิต เพราะถ้าเราไม่รักตัวเอง แล้วเราจะมีพลังที่แท้จริงไปรักใครได้อย่างไร ในทางพระพุทธศาสนา หลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยวางและการรักตัวเองนั้นลึกซึ้งมาก พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ต้นเหตุของทุกข์ทั้งปวงเกิดจากตัณหา หรือความอยากที่เกินควร เมื่อใจอยากให้ทุกสิ่งเป็นไปตามที่เราต้องการ ใจก็ย่อมทุกข์ทันทีที่สิ่งเหล่านั้นไม่เป็นดั่งหวัง เพราะแท้จริงแล้วโลกนี้ไม่เคยเป็นไปตามใจใครได้ทั้งหมด การยึดมั่นจึงกลายเป็นโซ่ตรวนผูกมัดเราเอง การปล่อยวางในคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่การละทิ้งชีวิต แต่คือการเข้าใจว่า สิ่งใดที่ควรทำก็ทำเต็มที่ สิ่งใดที่เกินกำลังก็รู้จักปล่อย เหมือนการถือเชือกที่ผูกวัวอยู่ ถ้าเราจับแน่นเกินไปเราก็เจ็บ ถ้าเราปล่อยหมดเราก็เสียการควบคุม แต่ถ้าเราถืออย่างพอดี รู้จังหวะที่จะผ่อน รู้จังหวะที่จะดึง ชีวิตก็จะดำเนินไปอย่างสงบและมั่นคง ส่วนการรักตัวเอง พระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ชัดว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นั่นหมายความว่าไม่มีใครจะดูแลใจเราได้ดีเท่ากับตัวเราเอง การเมตตาตัวเองจึงเป็นพื้นฐานสำคัญ เพราะเมื่อเรามีเมตตาต่อตัวเอง ใจเราจะไม่แข็งกระด้างเกินไป และเมื่อใจอ่อนโยนพอ ความเมตตานั้นก็จะไหลออกไปสู่ผู้อื่นอย่างเป็นธรรมชาติ ดังนั้น การปล่อยวางและการรักตัวเองจึงเดินคู่กันอย่างกลมกลืน เพราะเมื่อเราปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ใจเราก็จะมีพื้นที่ว่าง และพื้นที่ว่างนั้นเองจะถูกเติมเต็มด้วยความรักที่เรามอบให้ตัวเอง ความรักนี้ไม่ใช่ความฟุ้งเฟ้อ แต่คือความสงบที่ตั้งมั่น ความสุขที่เรียบง่าย และความอิสระที่แท้จริง และเมื่อหัวใจเราเข้มแข็งขึ้นจากการรักตัวเอง เราก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างเบาสบาย พร้อมเผชิญทุกสิ่งที่เข้ามา โดยไม่หวั่นไหวเกินไป ไม่กังวลเกินไป และไม่เหนื่อยล้ากับการแบกสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา สุดท้ายนี้ ขอฝากข้อคิดเอาไว้ว่า โลกภายนอกนั้น เราไม่อาจควบคุมได้ทั้งหมด แต่โลกภายในใจ เรามีสิทธิ์ที่จะกำหนด ถ้าเรารู้จักปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่ และโอบกอดตัวเองด้วยความรักที่แท้จริง ชีวิตก็จะค่อยๆแปรเปลี่ยนไปในทางที่งดงาม และหัวใจก็จะได้พบกับความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ต้องวิ่งตามหา เพราะมันอยู่กับเราแล้ว ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ขอให้หัวใจของคุณได้เรียนรู้ที่จะวางสิ่งที่หนักเกินไป ได้วางความกังวลที่ไม่จำเป็น และได้วางสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณ เพื่อให้ใจของคุณเบาสบาย พร้อมที่จะโอบกอดตัวเองด้วยความรักและความเมตตา ขอให้ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา คุณได้พบกับความสงบในใจ ได้มองเห็นความงดงามของชีวิตที่เรียบง่าย และได้ยิ้มให้กับตัวเองอย่างอ่อนโยน ขอให้การปล่อยวางพาคุณไปสู่ความอิสระ และขอให้การรักตัวเองพาคุณไปสู่ความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องขึ้นอยู่กับสิ่งใด แต่เป็นความสุขที่ผุดขึ้นจากภายในใจคุณเอง และไม่ว่าคุณจะกำลังเผชิญเรื่องราวใด ขอให้คุณเข้มแข็ง อดทน และไม่ลืมว่าคุณคือคนที่มีคุณค่า คู่ควรกับความรัก และคู่ควรกับความสุข เสมอมาและตลอดไป